วันนี้แม่บ้านจะพามาทำแหนมหมู หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าส้มหมูค่ะ ทำกินเองสะอาดปลอดภัยค่ะ สูตรนี้ทำง่าย ไม่แฉะ ไม่เน่า ไม่เสียค่ะ รสชาติเปรี้ยวอร่อยลงตัวมากๆค่ะ **วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทัน ก็แชร์โพสต์เก็บไว้ดูได้ค่ะ หนังหมูแม่บ้านซื้อแบบยังไม่ต้มยังไม่หั่นมานะคะ ซื้อแบบที่ไม่มีมันติดมาค่ะ ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่หนังหมูลงต้มค่ะ ถ้าหนังหมูมีมันติดค่ะ เราต้องขูดเอามันออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มมาได้พอหนังหมูสุกใสแบบนี้นะคะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปื่อยยุ่ยง่าย ไม่อร่อย เสร็จแล้วตักขึ้นไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ แช่ไว้ให้เขาคลายร้อนค่ะ เสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้งหรือว่าซับให้แห้งแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะหนังหมูของแม่บ้านไม่มีมันติดเลยค่ะ เขาก็จะหนึบเหนียว เวลาทำออกมาก็จะอร่อยค่ะ นำมาหั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบหนาหรือชอบบาง ก็หั่นตามชอบได้เลยค่ะ นำเนื้อหมูบดค่ะ เทลงอ่างผสม เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรสหรือผงนัวก็ได้ค่ะ 2 ช้อนชา กระเทียมค่ะ บดพอหยาบๆ ข้าวเหนียวนึ่งสุกค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกนี่แม่บ้านจะไม่เอาไปล้างผ่านน้ำนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะบูดง่ายค่ะ ทำให้แหนมของเราบูด เราก็ใช้น้ำของหมูนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะซึมเข้าไปที่ข้าวเหนียว แล้วก็ทำให้บี้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ขยำขยำมาสักพักหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวก็จะบี้ได้ง่ายขึ้น เราก็บี้ข้าวเหนียวให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นวดประมาณ 30 นาทีค่ะ ใส่หนังหมูลงไปค่ะ คลุกเคล้านวดๆให้หนังหมูเข้ากันดีค่ะ การนวดการคั้นแบบนี้สำคัญมากค่ะ ต้องนวดให้นานหน่อยนะคะ จะทำให้แหนมไม่เน่าเสียค่ะ แม่บ้านนวดนานนะคะ เหนียวหนึบเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงแกงค่ะ หรือใครจะห่อใบตองก็ได้ค่ะ วันนี้ใบตองไม่มีนะคะ ใช้ถุงแกง เสร็จแล้วรีดๆค่ะ ให้เขาเข้ามุมนะคะ ให้แน่นๆ นี่ค่ะ ใส่พริกลูกโดดลงไปตามชอบเลยนะคะ ใครชอบแซ่บก็ใส่เยอะ ใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ บางคนชอบแซ่บมากก็อาจจะใส่ตอนที่นวดลงไป ใส่ลงไปในหมูนะคะ นี่ค่ะ พับแบบนี้ค่ะ พับง่ายๆแบบนี้ หรือใครมีวิธีพับแบบไหนก็จัดไปนะคะ มัดด้วยหนังยางค่ะ มัดทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ ถ้าทำขายนะคะ สามารถชั่งตวงตักหมูให้ได้ปริมาณเท่าๆกันแล้วนำมาห่อใส่ถุงแบบนี้ได้ค่ะ จะได้ขนาดที่เท่ากันค่ะ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องปกติเป็นเวลา 3 วันค่ะ แหนมของแม่บ้านครบ 3 วันแล้วค่ะ เปิดดูค่ะ ถ้าชิมแล้วเปรี้ยวถูกใจ ก็นำเก็บเข้าตู้เย็นไว้รับประทานหรือทำอาหารได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ทิ้งไว้อีกค่ะ ทิ้งไว้อีก 2-3 วัน ได้เปรี้ยวตามต้องการแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆ นำมาหั่นค่ะ แม่บ้านหั่นให้ดูค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะนำไปทำข้าวผัดแหนมนะคะ แหนมของเราที่ได้ก็แห้งๆค่ะ ไม่แฉะไม่เน่าไม่เสียค่ะ สามารถนำไปประกอบอาหารทำเมนูต่างๆได้เลยค่ะ ไข่เจียวแหนม หรือใครจะเอาไปย่างก็ได้ค่ะ ใครนำไปย่างขายก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะนำไปทำข้าวผัดแหนมทานกันที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ สวยงามน่าทานมากๆ บางคนก็นำมาทานกับขิง ถั่ว พริกทอด ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ